แม่มีเคล็ดลับมาแม่ไม่กดปวดคอปวดบ่าปวดไหล่เจอนี่แหละเดลิเซียที่รัก the best เสียเงินไปเยอะแล้วแอบโกรธคุณหมอหน่อยๆทำไมไม่หายก็กลับไปหาคุณหมอคุณหมอขาเสียเงินจะเป็นแสนแล้วค่ะไม่เห็นมันจะดีขึ้นเลยคุณหมอบอกไปซื้อยี่ห้อนี้เลยแล้วลองดูรับรองคุณหมอรับรองอ่ะคิดดูสิ
ใบนี้มีความหนึบนุ่มและก็เด้งคืนตัวสามารถ support ได้ตั้งแต่ศีรษะลงมาจนถึงคอและบ่าได้เลยถ้าต้องเลือกผมก็ต้องเลือกใบนี้
พี่บอกเลยว่าเปลี่ยนหมอนมาเยอะเพราะพี่ก็ต้องนอนอย่างดีนะพูดแล้วก็แหมเนี่ยหยิบมาให้ดูเลย
หมอนนี้เลยเหรอคะ
นี้เลยสามรอนนี้จะถูกหลักสรีระร่างกายแล้วก็จะเข้ากับศีรษะของเราได้เป็นอย่างดีใบเดียวคุ้มเลย
ใช้จริงดีจริงยืนยันจากลูกค้าตัวจริง
คือมันดีมากจริงๆ คือมันสบายมาก
เพิ่งมาเจอนี่แหละเดลิเซียตอบโจทย์พี่ต้อมเดลิเซียนะคะหมอนเพื่อสุขภาพวัยเราจริงๆนะคะ
ป้อมนอนแล้วหลับสนิทมากหลับตอนกลางคืนตื่นมาก็แบบเช้าเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราหลับสนิทขนาดนี้เลยเหรอ
ทำให้การนอนของเราเนี่ยมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนอนสบายขึ้นแล้วก็ลดอาการปวดคอบ่าไหล่ด้วยนะคะ
รับรองไม่ผิดหวังค่ะ
บอกเลยว่าชอบชอบชอบมากเลยค่ะใครที่กำลังปวดคออยู่นะคะลองเปลี่ยนมาใช้หมอนเดลิเซียดูนะคะตั๊กพิสูจน์แล้วอยากให้คุณได้ลองโทรมาเลยตอนนี้ค่ะโทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด